สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่านโยบาย America First เน้นกำไรขาดทุนของโดนัลด์ทรัมป์จะพลิกโฉมนโยบายกลาโหมต่างประเทศทั่วโลกแล้วครับ เมื่อเอลบริดจ์ คอนบีเจ้าหน้าที่กลาโหมดูแลเกี่ยวกับจีน ได้ประกาศผลักดันให้ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เพิ่มงบประมาณกลาโหมของประเทศขึ้น เขากล่าวในกรณีของญี่ปุ่นว่า ญี่ปุ่นซึ่งมีเป้าหมายที่จะใช้จ่าย 2% ของ GDP สำหรับกระทรวงกลาโหมในปีงบประมาณ คศ 2027 จะต้องเพิ่มการใช้จ่ายกลาโหมให้มากขึ้นอีก ญี่ปุ่นควรใช้จ่ายอย่างน้อย 3% ของ GDP สำหรับการป้องกันประเทศโดยเร็วที่สุด เขากล่าวในแถลงการณ์และเสริมว่าโตเกียวจำเป็นต้องเร่งปฏิรูปกองทัพ เพื่อมุ่งเน้นในการป้องกันดินแดนของตน และป้องกันร่วมกันในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก และแม้ว่าในปีคศ 2023 ญี่ปุ่นจะประกาศแผนการใช้จ่ายกลาโหมในอีก 5 ปีจำนวน 315,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ตาม แต่นั่นยังไม่เพียงพอ คอนบี้กล่าวถึงการผลักดันของทรัมป์ให้นาโต้ ไต้หวัน และประเทศอื่นๆใช้จ่ายมากขึ้น โดยกล่าวว่า ไม่สมเหตุสมผลเลยที่ญี่ปุ่น ซึ่งกำลังถูกคุกคามโดยตรงจากจีนและเกาหลีเหนือ จะใช้จ่ายเพียง 2% ของ GDP ด้านนายโยชิมาสะ ฮายาชิ หัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันพุธว่า จากที่ผมได้กล่าวไปหลายครั้งในอดีต เราเชื่อว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนเงินหรือสัดส่วนของ GDP แต่เนื้อหาด้านศักยภาพ ด้านการป้องกันประเทศต่างหากที่สำคัญ ส่วนนายกรัฐมนตรีชิเงรุ อิชิบะของญี่ปุ่น กล่าวเมื่อวันพุธเช่นกันครับว่า ประเทศจะไม่ตัดสินใจเรื่องงบประมาณกลาโหมของตนเอง เพียงเพราะทำตามสิ่งที่ประเทศอื่นๆ บอกให้ทำด้านเกาหลีใต้นั้นครับ ทรัมป์กล่าวเมื่อวันอังคารที่ 4 มีนาคมที่รัฐสภาว่า ภาษีศุลกากรเฉลี่ยของเกาหลีใต้ สูงกว่าภาษีที่สหรัฐอเมริกาเรียกเก็บจากสินค้าเกาหลีใต้ถึง 4 เท่า แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะให้ความช่วยเหลือแก่เกาหลีใต้อย่างมากในด้านการทหารและในหลายๆด้านก็ตาม เกี่ยวกับไต้หวัน คอนบี้มีมุมมองที่เข้มงวดยิ่งขึ้น โดยกล่าวว่า ไต้หวันจะต้องเพิ่มงบประมาณกลาโหมมากกว่า 4 เท่าจาก 2.45% ของ GDP ในปีนี้ นั่นก็คือไต้หวันต้องเพิ่มงบประมาณกลาโหมอย่างต่ำเป็น 10% ของ GDP และเขาพูดถึงออสเตรเลียครับว่า พวกเขาควรเพิ่มงบกลาโหมจาก 2% ในปัจจุบันเป็นร้อยละ 3 ถึงจะเหมาะสม ก่อนหน้านี้คอนบี้เคยเป็นผู้คลางแคลงใจต่อข้อตกลงอูคุส และกล่าวว่าการที่สหรัฐอเมริกาขายเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นเวอร์จิเนียให้กับออสเตรเลียจำนวน 3-5 ลำนั้น เป็นเรื่องที่บ้า อย่างไรก็ตาม การเข้ามายุ่งเรื่องงบประมาณกลาโหมของประเทศนั้นประเทศนี้ แถมยังคิดแต่เรื่องผลกำไรขาดทุน ผลตอบแทนด้านทรัพยากรและภาษี อาจซ้ำรอยกับการกระตุ้นยุโรปของสหรัฐอเมริกา และอาจเป็นไปได้ว่าสหรัฐอเมริกา อาจจะระงับส่งความช่วยเหลือทางทหารแบบดื้อๆเหมือนกับทรัมป์ทำกับยูเครน นั่นทำให้เกาหลีใต้ เริ่มจับมือพูดถึงความมั่นคงในภูมิภาค โดยวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา รัฐมนตรีกลาโหมเกาหลีใต้ คิมซอนโฮ รักษาการและรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกลาโหม ออสเตรเลีย ริชาร์ด มาลหารือถึงแนวทางต่างๆ ในการเพิ่มพูนความร่วมมือทางทหาร รวมถึงความร่วมมือในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ตามที่กระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้เปิดเผย ระหว่างการสนทนา คิมเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าที่สำคัญในความร่วมมือด้านการอุตสาหกรรม การทหาร และการป้องกันประเทศระหว่างสองประเทศ และยืนยันความมุ่งมั่นของโซลเกี่ยวกับการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ผ่านการฝึกซ้อมรบร่วมกัน และการแลกเปลี่ยนระดับสูง เรียกว่าทั้งสอง เริ่มตื่นตัวในการพึ่งพาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศจากในประเทศของตนเอง แทนการพึ่งพาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งไต้หวันและญี่ปุ่น ต่างก็เร่งพัฒนาผลิตเรือดำน้ำและเครื่องบินรบของตนเช่นกัน โดยญี่ปุ่นเร่งพัฒนาเครื่องบินรบยุคที่ 6 ชื่อ FX ขณะที่เรือดำน้ำลำแรกของไต้หวัน IDS ไฮคุน SS 711 จะเริ่มทดสอบในทะเลในเดือนเมษายนนี้แล้วครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นั่นก็ไม่เพียงพอที่จะรับรองอธิปไตยของไต้หวันและประเทศอื่น ๆ ได้ ภายใต้ความคุ้มครองของสหรัฐอเมริกาที่มีทรัมป์เป็นประธานาธิบดี ทางเดียวที่จะทำให้พวกเขาอยู่รอด นั่นก็คือการมีอาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นั่นจึงเป็นคำถามครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ